ครับ อันนี้เป็นคู่มือเว็บไซต์สำหรับจองห้องเรียนในส่วนของแอดมินนะครับ โดยหน้านี้จะเป็นในส่วนของหน้าล็อกอิน หากแอดมินยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ให้กดที่ปุ่มสมัครสมาชิก กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดยืนยันครับ เมื่อยืนยันไปแล้วนะครับ แอดมินจะยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้ จะต้องให้แอดมินที่ได้รับการลงทะเบียนแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบและ Approve ให้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้ในส่วนของชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านที่ได้รับการลงทะเบียน แล้วก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เข้าสู่ระบบนะครับ หน้าแรกจะเป็นในส่วนของหน้าแสดงห้องเรียนทั้งหมดก็คือหน้านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพามาใช้งานในส่วนของหน้าเพิ่มห้องเรียนกันก่อนครับ ซึ่งในหน้าเพิ่มห้องเรียนนะครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลในส่วนตรงนี้ให้ครบถ้วน ซึ่งตรงในส่วนของอัปโหลดรูปนะครับ เราสามารถละเว้นไปได้หากยังไม่มีรูปนะครับ แต่ในส่วนของรหัสห้องจะต้องกรอกนะครับเมื่อกรอกข้อมูลครบนะครับ ให้กดที่ปุ่มเพิ่มห้องเรียนตรงนี้ครับ โดยห้องห้องเรียนจะยังไม่ได้เพิ่ม หรือว่าไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นการพรีวิวก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มห้องเรียนอื่นๆขึ้นมาได้อีกนะครับ และกดเพิ่มห้องเรียนตรงก็จะลงมาในส่วนของตารางด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราตรวจสอบถูกต้องแล้วให้กดยืนยันการเพิ่มห้องเรียนครับ หลังจากที่ยืนยันนะครับ กลับมาที่หน้าห้องเรียนทั้งหมด เราก็จะเห็นในส่วนของห้องเรียนหนึ่งหนึ่งสี่ที่เมื่อกี้เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะครับ ซึ่งในหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าสำหรับการเพิ่มหลักสูตร หรือว่าเราจะหน้าไว้สำหรับที่เรากำหนดว่ารายวิชาต่างๆ ที่ได้หลักสูตรมาเนี่ยจะเก็บลงในส่วนของเทอมหรือว่าปีการศึกษาไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีสร้างเอาไว้แล้วอยู่หนึ่งอันนะครับ ก็คือเทอมหนึ่งกับปีการศึกษาสองห้าหกห้านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมาลองสร้างในส่วนของเทอมสองให้ดูว่าวิธีการสร้างนะครับ ว่าถ้าสร้างเทอมสองปีการศึกษาสองห้าหกห้านะครับ ก็กดยืนยัน ตรงนี้นะครับจะมีปรากฏขึ้นมาตามนี้ครับ ซึ่งทีนี้เรากลับมาที่ในส่วนของหน้าห้องเรียนทั้งหมด และกลับมาที่หน้าห้องเรียนที่เราเพิ่มไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะพามาในส่วนของใช้งานการเพิ่มตารางเรียนนะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มตารางเรียนลงในห้อง เอ็ม ที เอ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ โดยตรงนี้ครับเราจะเลือกตรงนี้ว่าเราจะเอารายวิชาเนี้ยใส่ลงไปในเทอมไหน ปีการศึกษาไหนนะครับ ซึ่งวิชานี้จะเป็นวิชา เอ็ม ที เอ สองสองสาม นะครับ เป็นวิชาสมมติขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้สอนตรงนี้สามารถละเว้นไว้ได้ครับ ถ้าหากว่าผู้สอนนั้นยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมีการใช้ user ที่เป็นอาจารย์ที่สร้าง user ที่เป็นอาจารย์ขึ้นมาครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ วันแล้วก็เวลาเริ่มนะครับ และเวลาสิ้นสุดของรายวิชานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ที่ในส่วนของด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Preview ซึ่งเราสามารถเพิ่มรายวิชาอื่นๆ ลงไปในเทอมนี้ หรือเราจะเปลี่ยนเทอมก็ได้นะครับ แต่เราจะสามารถเพิ่มรายวิชาตรงนี้ แล้วก็สามารถกดบันทึกได้ทีเดียวหลายวิชานะครับผม ตรงนี้ผมยกตัวอย่างการเพิ่มไปหนึ่งวิชานะครับ กดบันทึกครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีรายวิชาขึ้นมาปรากฏ ซึ่งรายวิชาที่เราเพิ่มไปคืออยู่ในเทอมสอง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะครับ ตอนนี้จะอยู่ในส่วนของตารางอื่นๆ ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของการตั้งค่าที่ผมเพิ่มเพิ่งเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ มันยังเป็นสถานะก็คือยังไม่ได้ใช้งานนะครับ หากผมเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของเทอมสอง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า นะครับ ก็จะกดที่รูปตรงนี้ครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นกำลังใช้งาน กลับมาดูที่ห้องเรียน หนึ่งหนึ่งสี่ ของเรานะครับ ก็ตารางที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือรายวิชานี้นะครับ จะปรากฏอยู่ในกำลังใช้งานนะครับผม